พอดีไปเจอในกรุที่บ้าน โอ้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วล่ะครับเพราะว่ามันก็เก่าเก็บไว้นานแล้ว มีสัญลักษณ์50 ปีครับ ลองแกะดูแกะเลย ฉลองสิริราชสมบัติ ครบ50 ปี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชนะครับรัชกาลที่9ก็จะมี10 เหรียญ ผมไม่รู้ว่ามีขายกี่ชุดบ้างนะแต่ชุดนี้มี10 เหรียญอาจจะมีแยกขาย อันนี้คือทั้งชุดก็สภาพเก่าเก็บจริง เก็บเก่าเก่าเก็บ อบไปหน่อย นะครับก็ประมาณนี้ แล้วมาดูทีละเหรียญดีกว่า โอ้โหพระคลัง ในท้องพระคลัง คือว่าถ้าเกิดใครอยากร่ำรวย ก็ให้มีเทพตอนนี้นะครับพระคลัง พระสยามเทวาธิราชนะ โทษทีครับพูดผิดนะครับ ด้านหลัง พระพุทธชินราชนะ อันนี้ ก็ด้านหน้าเป็นรัชกาลที่5นะครับ ทรงหันข้างอันนี้จะเป็นหลวงพ่อโสธร นี่ขนาดอยู่ในกล่องเฉยๆนะ ก็มีสภาพ เก่าเก็บ นี่เสาชิงช้าวัดสุทัศน์วราราม นะครับ อันนี้ นะครับจะเป็น พระพุทธโสธรเหมือนกัน ไหนดูสิ น่าจะแตกต่างกันที่รูปแบบนะครับ มาดูเหรียญนี้เหรียญที่6 หลวงปู่ทวดสมเด็จโตนะครับ ทางด้านขวาจะเป็นหลวงพ่อสด นะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะ องค์นี้ รัชกาลที่5หันข้างมาทางซ้ายนะครับ น่าจะเป็นพญาตาก อ๋อปราบห่อครับน่าจะคล้ายๆกับเหรียญ ข้างหลังจะเป็นปราบห่อ นี่เหมือนทรงประพาส ด้านหลังเป็นพระแก้วมรกต โหแนทตกใจ เพิ่งเห็นเหมือนกันของเก่าหรือบ้านมา พระพุทธชินราชครับแล้วก็ หลวงพ่อพระไสยจังหวัดเลยจังหวัดหนองคาย อันนี้ ด้านหลังก็จะเป็น พลเรือเอกกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะครับ เสด็จเตี่ย ข้างหน้าพ่อข้างหลังเป็นลูกนะครับ สุดท้ายแล้วนี้โอ้โหเหรียญหลุด ลองหมุนดูก่อนดิไหวไหมได้ไหม ปึ๊บ ด้านหลังเป็นอะไร รัชกาลที่5เลข5น่าจะเป็นตาประจำ รัชกาลที่5นะครับคิงรามาไฟนะ ก็พอมันเก่าเก็บนะครับมันก็เลย ลำบากหน่อยเดี๋ยวเก็บก่อน ก็นี่คือที่มาของกระสาบ ที่ระลึกนะครับฉลอง ศรีราชสมบัติครบรอบ50ปีของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับลองมาดูกันชัดๆ โอเคนะครับขอบคุณมากเลย นะครับ สวัสดีครับ